สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยนะครับ วิถีควายควายของคนเลี้ยงควายคือเก่าครับวันนี้พี่น้อง เสร็จสิ้นภารกิจนี่มื้อเช้าครับ หาหญ้ามาเรียบร้อยแล้วให้กิน กินอย่างอร่อยอร่อย ฝนก็บ่ตกเนาะพี่น้องเนาะเออหญ้าก็บ่ค่อยโป่งแล้ว เป็นไปตามธรรมชาติเพิ่นว่าแปดสองหนมันสิแล้งแล้งอีหลี <laughs> เพิ่นว่าฝนสิถิ่มช่วงว่าซั่นฝนสิถิ่มช่วงตั้งแต่มื้อนี้ละเป็นต้นไปว่าซั่นฮอดสิ้นเดือน มันฝนมาแล้วบ่ซั่นเด้นะครับเออฝนมาแล้วบ่จังสิถิ่มช่วงอะนะผมสงสัยนะครับก็คือเก่ามื้อนี้นะครับเสร็จสิ้นภารกิจจากการเอ่อหาหญ้านะครับช่วงนี้ก็หม่องเลี้ยงหม่องล่ามมันก็น้อยลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันก็น้อยลงเพราะว่าเพิ่นก็หว่านข้าวเฮ็ดนาเบิดแล้วนะครับเฮ็ดนาเบิดกินนะครับควายขึ้นจากขี้ตมเห็นแต่ตาพี่น้อง <laughs> ส่งบรรยากาศความสุขพี่น้องส่งบรรยากาศความสุขของสวนฐานันดรเนาะพี่น้องเนาะสวนฐานันดรโคกหนองนาสวนฐานันดรนะครับหม่องนี้ก็เป็นโรงงานผลิตปุ๋ยพี่น้องเป็นโรงงานผลิตปุ๋ยปีหนึ่งปีหนึ่งบ่ได้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับการเฮ็ดอินทรีย์ของเราเนาะพี่น้องเพราะว่าในสวนของเราทำแบบปลอดสารเลยนะครับแบบปลอดสารไร้สารนะครับก็บ่มีปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวนะครับนั้นผู้ใดแบกกระสอบปุ๋ยเคมีผ่านอ่าสวนผมนี่บ่ได้เด้นะครับ <laughs> นะครับก็คือเฮาเฮ็ดอ่าเกษตรตามวิถีอีสานบ้านเฮาแต่เก่านะครับแต่ว่าต่อไปพี่น้องเดี๋ยวได้ข่าวมาเดี๋ยวสิฝึกอ่าลุงเรื่องนะครับควายตูน้อยตัวนี้ไถนาให้พี่น้องเบิ่งนะครับฝากบรรยากาศไปฮอดพี่ฮอดน้องสุขุสุคนที่กำลังเฮ็ดงานสู่งานเนาะพี่น้องเนาะก็ให้กำลังใจกันนะครับใจกำลังใจสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเออส่งบรรยากาศไปให้สู่การสู่งานเฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่าเหมือนเดิมนะครับจากท้องไร่ท้องนานะครับโคกหนองนาสวนฐานันดรให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศวิถีเก่าๆการเลี้ยงควายนะครับแต่ว่าสมัยก่อนก็ปล่อยมันมีหม่องเลี้ยงหม่องล่ามหลายเนาะพี่น้องมันก็เลยบ่ลำบากคือจังซุมื้อนี้นะครับเบิ่งน้องยอดหญ้ายอดหญ้าเห็นตาตาลงขี้ตม <laughs> หญ้าอ่อนๆงามๆมื้อนี้นะครับให้กินหญ้าบ่ได้เอาออกคอกนะครับบ่ได้เอาออกคอกหลายมื้อแล้วนะครับเพราะว่านะน้ำคู่น้องนี่ให้ให้หญ้าปงจักสี่ห้ามื้อก่อนเนาะพี่น้องก็สู้กันที่ล้นไปนะครับอ่าเดี๋ยว ผมก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้รับชม ว่าคลิปวิถีบ้านๆวิถีอีสานบ้านเฮา นะครับวิถีคนสวนคนนอนนาเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าวิถีคนสวนคนนอนนาเป็นจั่งใด อ่าให้พี่ให้น้องได้ได้เบิ่งกันนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้พ่อพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากมีภารกิจครับมื้อนี้ สิได้ไป ไปประชุมไปอบรมนำเพิ่นเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมพายุเขยภูไทโคกหนองนาสวนฐานันดรนะครับ ขอลาจากพี่น้องไปก่อนมื้อนี้มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ผมพายุเขยภูไทเขาวงขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดี